หลังจากทานแล้ว
การดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อไม่ปวดเลยนะคะ สามารถเดินได้
ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะค่ะ ตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลย
ค่ะค่ะ แต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
สองกล่องค่ะ
อ๋อ2กล่องนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นปวดเข่า
ค่ะ
เดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะ2กล่องก็ตอนนี้ประทับใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า
เยี่ยมเลยค่ะ
ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะลูกค้าค่ะ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันตึงไงปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดู
ค่ะ แล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
ป้ากิน2กล่องนะ
เห็นไหมคะ2กล่องนะคะ เห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
ค่ะ
หายปวดแล้ว อาการปวดหายไปนะคะ ปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ
ปวดขาปวดหลังกระดูกลั่นทานไปได้8ซอง ก็เลยรู้สึกดีขึ้นจากกระดูกที่เคยลั่นขาที่เคยปวดก็ดีขึ้น
เสียบที่เนี่ยตรงสะโพก
ค่ะ
จนเท้ากระดิกไม่ได้
ค่ะเอ็มบอกว่าขาตอนนั้นขาลีบด้วยใช่ไหมคะทานไปกี่กล่องคะคุณป้าถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ประมาณยางละ1กล่อง
อย่างละ1กล่อง
จ้ะอาการก็ดีขึ้นกระดิกนิ้วได้เดินได้ปกติแล้วก็นั่งทำงานทำการได้
มาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลย
ใช่
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาปีกว่าๆกับ2 ปี นะคะซึ่งแบบว่าจะลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้วแล้วก็ นวดคลายเส้นกันแล้วมันก็ยังไม่หายเช้าเนี่ยพี่อ้อยจะใส่บาตรตอนเช้านะคะใส่บาตรเนี่ยเวลารับพรพระก็จะต้องนั่งลงพอนั่งลงเนี่ยเวลาลุกขึ้นเนี่ยจะลุกไม่ได้เลยก็แบบต้องใช้แบบมือยันตัวเองขึ้นมาที่ทานต่อเนื่องนะคะ3กล่องนะคะอาการทุกอย่างก็หายหมดเลยค่ะ
ก่อนที่คุณป้ายอดจะทานดีบูนมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็มันมีการปวดตามข้อค่ะตามนิ้วมือเนี่ยมันงอไม่ได้ แต่ตอนนี้มันงอได้แล้ว
ค่ะปวดมากไหมคะ
ปวดมาก
ประมาณใช่ไหมคะค่ะแล้วพอทานไปกี่กล่องคะที่อาการดีขึ้น
สามกล่อง
3กล่องนะคะ
3กล่องแล้วก็เริ่มไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วก็เลย
ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยทานลองต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ก่อนมันกำถึงช่วงนี้ไม่ค่อยลง
อ๋ออันนี้ก็คือกำได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
กำได้เยอะแล้วค่ะ
ค่ะ ทานแล้วเห็นผลจริงหรือไม่นะคะดีบูนดูได้จากยอดจัดส่งของวันนี้เลยนะคะ ถ้าจัดส่งทุกวันนะคะยอดจัดส่งเยอะทุกวัน ค่ะตอนนี้นะคะพัดก็ได้แพ็คดีบูนนะคะ ลงกล่องเรียบร้อยเตรียมตัวไปส่งที่เคอรี่แล้วนะคะ ค่ะดีบูนนะคะก็จะมีแบบผงแล้วก็แบบแคปซูลนะคะ แบบผง 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ แบบผงเป็นชนิดเข้มข้น ทานน้อยเห็นผลเร็วนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ เดินมีเสียงก๊อบแก๊บน้ำไขข้อแห้งนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะดีบูนแคปซูลนะคะ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ทานวันละ 2 แคปซูลเท่านั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่า หรือว่าหมอนรองกระดูกทับเส้น เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ มีอาการเสียวที่หัวเข่านะคะ ดีบูนนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพัดขอตัวไปส่งดีบูนที่เคอรี่ก่อนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้พัดก็มาส่งสินค้าที่เคอรี่ แล้วนะคะ สินค้าช่วงนี้ก็ อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะ อยู่ที่ 1-2 วันทำการ ตอนนี้พัดก็จะส่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งซื้อจากพัดนะคะ รอรับสินค้า 1-2 วันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะอย่าลืมสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา